อ่ะสวัสดีครับ วันนี้รถลูกค้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น สี่ เจ เจ วัน นะครับ เป็นรถรถบรรทุกนะครับ อันนี้ ที่มีมาก็คือไฟ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ดูรูปไฟรูปเครื่องด้วย นะครับ ไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์อยู่ เอ บี เอส ช็อปเบรกนะครับ หน้าปัดรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ Simulator E แต่รถคันนี้แปลงเป็น เกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำการแก้ไขนะครับ วิ่งมาได้แค่นี้ นะครับได้แค่นี้นะครับ เหยียบจมแล้วก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไข นะครับ จากคลิปที่สอง ตอนนี้คือคลิปที่หนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ